เราสงละชายแกคายูมาปัวรู้ทายสะปัวรู้ในเอเซฮอนิวอลลังจะพอดาเนาะละและเนมะบะเอียนะอือเนาะมลินาวีมาขาลาดะมาด้วยสมมรรคขาด้วยเราขาลาด้วยเราลาตะลังลามาขาลาตะเราลังตะมาขาลาดะพูทาบาดู ไอีเดิลงพาต่อู้เดลองตาตะพิตาผู้ตาเลองบาตะพิบาผู้ตาบาอที่เดลองดาเดต่ดูผู้ตาบาดูมามาอีบาเยมาด้วยต่อมาอทีเงอ่ตาพิอีแต่พี่อีเดลองบาตพิบาลาสี่องเลมาอบาเลมาอบาเ กาบาอีนีกาโดยลองกาโดยลองบาตะพิบาโดยดีโดยลองอาแต่พิบาทุอีองตะพิอีกาบาอีโดยดีโดยลองนาแต่พี่แต่พิบาโทษนีต่องนีกาบาอีนีกาลาทองซ่องกาโดยลองกาลาโดยลองลัทาต่พิบาโทษทองตะพิ่ทองกาลาทอง ตาทอบอทองทองอีตองการลาทองตองมบาตาฉาุมบาตาเฉยโดยดีลองมาโดยต่าพอทมูต่ชุ่มูโดยลองบาตาพิบบาุมบาตาโดยลองตาชาโดยเต่อีเลมัวด้วยชาโดยเตเามุมบาตาชาะมบาตาชดอซาลอง ตาโดยต่อาโดยลองตาติปิตลาตอมพิพทนลงตาลงพูตาอองวิโดยด้วโดยลองพาโดยต่อพูโดยลองตาตปติอตอาตอมพิภพทุอองตเปอองโดยดวยโดยลองวาตอมพิพทวีตอมพิพูดตาอองวิมาใตาบาดมาโดยตมา นาดองเกาหลีตอนนี้ต,ตาดวยลองสะมาหนิงสะดยลองบาสดสภาพบ้าตาโดยลองดามาหนิงสะบาดดอมบาคูก,ากาะกะอาตำพิภพทัองสภาพอโอดยลองบาสดสภาพบ้าด,ดาดียาาาดยลองกาโดยต่อกูอมบากูกาดยลองกะ กด้วยลกอมบากูกกนรัดะนด้วยตอราด้วยตอรด้วยลองตาตะปิตานรดะดบองด้วยตอดบาดววบบองดบอง you k n o ูซอง ဝူဆောင်ဂါတဝိကလူတိုင်းပါတော့ကူသလောင်ကူသာတံမိဘာတော့ဆောင်တံမိဆောင်ဝူဆောင်ဝူထေဂါတဝိကလူတိုင်းပါတော့ကူသလောင်ကူသာတံကောက်လိတီတံမိထေဝူထေတံကောက်လိယောယံဝူချဂဂါတဝိကလူတိုင်းပါတော့ကူသလောင်ကူ 사뢰더사람비사우사에르모에가더차뢰더차람비사우차이플레이스클라야네이โลก래라오더직플레이스클라กว่า아클라더클라ลองสุคลานิบเลของหลอ우사우차가투이클ู담바토구사หลอ구사뢰더사달랑사우사에르모에더 กูช้าชาเลตชาตลอดช้ากูชากูผาดูเาตัวเองดูได้ปะที่กูตลอดกูผาดตลอดผาตัวเองดูตลดูกูผาดูยังกินอจังกับไปนัทาเด็เจไม่ใช่กี่ครบทาเอียนไม่ใช่ยังพกดูแลยังด๋อยเลยพูดไปว่เชิดอะไรกูผาดู ဒီတောင်ပြပါတော့ပြဟောလေဘလကေနော်သူ view ဟောဆုံးလာခြာနဲ့တောက်ပါလာเออလေမွန်ဘာတော့နာလေမာလုထာတော့6တော့ဘယ်လိုလဲမာလုလာနော်အဝိလိုတဲ့တာဟောဟောကတရားမာလုနောင်းကို subscribe နေ subscribe တာအဲ့ပြောဘောလက်ယူ you sombilantale facebook you cha ego naw man pa tu da lo pa tu da e bon data video ta ma da ba facebook le blog go go you won dura khon long data video zo bi ma da ba de ke pa tu thai a ya ne sap action le blog go go dura khon long pa tu da data video ta da ma da ba go blong de daw pa la sai no de wi ni sai da na mia naw cha haw ko you